ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เจนจะมาสอนวิธีการชำระเงินโดยใช้เครดิตโทเค็นที่เรามีอยู่นะคะ ให้เราหยิบของใส่ตะกร้าอะไรเสร็จเรียบร้อยที่ช้อปปิ้งใน back office ของเรานะคะ จนมาถึงหน้านี้หน้าสรุปการสั่งซื้อมามีอะไรบ้างนะคะ ทีนี้เวลาที่จะจ่ายด้วยโทเค็นนะคะถ้า upline ส่งมาให้ ก็ใช้ Signup Token หรือถ้าเป็นเครดิตโบนัสเครดิตโทเค็นของเราเองก็คลิกตรงนี้นะคะ แต่ในที่นี้ อันนี้เจนส่งมาให้ลูกทีมนะคะ Signup Token เจนก็จะใช้ตัวนี้ มันก็จะขึ้นมาตรง Site ยู อาร์ แอล นะคะ ตรงนี้ให้ใส่เป็นชื่อของ Upline ที่ส่งมานะคะ แล้วก็ลงทะเบียนเครื่องหมายแทนนะคะ ก็จะเป็น username ของ Downline ที่จะใช้โทเค็นนี้ได้นะคะ แล้วก็กดปุ่ม ต่อนะคะ continue ค่ะ มันก็จะบอกเราว่า ยอดของคุณที่ต้องชำระรวมทั้งสิ้นเท่านี้นะคะ คุณมีเครดิตโทเค็นหนึ่งร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ เพราะนั้นคุณจ่ายเพิ่มอีก เก้าสิบเอ็ดจุดสี่สี่ ปอนด์ อ่า เห็นไหม อันนี้คือการจ่ายด้วยโทเค็นนะคะ ทีนี้ยอดที่เหลือนี้เราก็สามารถเลือกแบ่งจ่ายโดยใช้บัตรเครดิตหรือเดบิตที่เรามีอยู่ก็ได้นะคะ อ่า ยกตัวอย่างเช่น ตัวนี้เจนก็จะเลือกเป็นบัตรเครดิตของของเจนนะคะ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ก็พิมพ์ใส่ข้อมูลของเรานะคะ เราใช้บัตรใครจ่ายเราก็ใส่ข้อมูลของคนนั้น อย่าลืม postcode นะคะ หมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็อีเมลของเราค่ะ ข้อมูลตรงนี้นะคะ จะเป็นข้อมูลของเจ้าของบัตรที่จ่ายเงิน นะคะ เราก็เลือกข้อมูลบัตรเครดิตเลือกประเภทของบัตร กรอกหมายเลขหน้าบัตรนะคะ วันหมดอายุ แล้วก็รหัสความปลอดภัย สามตัวด้านหลังบัตรนะคะ จากนั้นก็กดปุ่ม Submit ค่ะ ค่ะ พอมันเสร็จสิ้นนะ มันก็จะบอกรายละเอียดว่า เออ เราซื้ออะไรอะไรยังไงเท่าไหร่ จ่ายโดย Signup Token เท่านี้ แล้วก็จ่ายด้วย Credit Card เท่านี้นะคะ อันนี้ก็คือเสร็จสิ้นขั้นตอนนะคะ